ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว เครื่องถอดจอนะครับถอด เอ่อ เอ ห้า นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ถ้า สอดใส่ลงไปเนี่ยก็คือมันจะบางนะครับเครื่องจะบาง จะลงไปในขอบเยอะหรือว่าสำหรับเครื่องรุ่นอื่น ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการให้มันสูงขึ้นมาเนี่ย เราก็หาพวกฟิวเจอร์บอร์ดอะไรพวกนี้ก็ได้มารองด้านใต้ส่วนผมจะเอา แค่ กล่อง นะครับ ตัดออกมานะครับ ฝากล่อง ส่งของเนี่ยนะครับ เอาไปนะครับ ถ้าจะรองให้เยอะก็ได้นะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ถ้าเป็นแผ่น ฟิวเจอร์บอร์ดจะ work กว่านะครับ ให้มัน เสมอกับ กับตัวรัดนะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ารัดได้แน่นหรือเปล่าตัวนี้ นะครับลองทดสอบแบบ ไม่ต้องแน่นนะครับไม่ต้องแน่นมาก นะครับ อ่า ถ้ามันหลุดเดี๋ยว เราก็ค่อย รัดให้แน่นกว่าเดิม นะครับ อ่า ทีนี้ก็ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่ออกเลยนะครับ หยดน้ำยานะครับ จอรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะทน กับพวกน้ำยาพวกนี้นะครับรอบแรก ไม่เข้าเลยนะครับ ก็เข้านิด นิดหน่อยนะครับ ก็ต้องช่วยมันนิดหนึ่ง นะครับ ไหลออกหมด นะครับ ทดสอบดึงดูก่อนแล้วกัน นี่ครับ ยังไม่ต้องเน้นให้ ใส่น้ำยาไปเยอะนะครับ กันกัน กันพลาดด้วยเพราะเดี๋ยว เผื่อน้ำยาจะเข้าจอนะครับ ก็ ใส่ไม่ต้องเยอะครั้งแรกนะครับ แนวนี้ดีไหมปรับมานิดหนึ่ง ดูยังไง อ่า นะครับ ได้นะ อ่า ปรับนะครับ เสียงมันดังออกมา ปรับลงเพื่อกดนะครับ ปรับลงเพื่อกด อันนี้เรายกตัวนี้ขึ้นมาสูงถ้าจะปรับ ตัวนี้ให้สูงขึ้นตาม ก็ได้นะครับก็ปรับเอานะครับ แต่ยังไม่ปรับนะครับจะลอง จะลองทดสอบดึงดูก่อน ยังไม่เคยแกะนะครับก็เลยต้อง ดูนิดนึงว่าตัวนี้จะมี นะครับ เอาให้ พอตึงก่อนครับ ตอนนี้จะเห็นแนวดึงแล้วนะครับก็คือจะถูกดึงขึ้นแล้ว นะครับ อ่า อ่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับลงนิดนึงเผื่อว่า อ่าขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหม ยังไม่ทันงัดนะครับ ขึ้นมาแล้วแต่พวกจอ ซัมซุง เนี่ยเราต้อง เซฟนิดนึง นะครับ เพราะเดี๋ยวถ้ามันแตกเนี่ยมันแบบ ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึง นะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเราจะช่วยมันนิดนึง ไม่ต้องเข้าลึกนะครับ เน้นนะครับคลิปคลิปนี้ผมจะไม่ฝืนเยอะนะครับ ก็ให้มันดึงไปนะครับ แล้วก็จะไม่ จะไม่ช่วยงัดแบบ เยอะจนเกินไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันมัน มันอ้าเยอะกว่าเดิมแล้วนะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับไม่ใช่ว่า แกะไว้ก่อนแล้วเอามาถ่ายคลิปให้ดูนะครับมันจะไม่อยู่แบบนี้นะครับ เอ่อ ซัมซุง เอ ห้า นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มออกแล้วนะครับ โดยที่บางครั้งเราก็ต้อง ช่วยเลาะ นิดหน่อยแต่ งานนี้ผมบอกแล้วว่า ผมจะไม่ ผมจะไม่ใช้แบบ พวกปิ๊กพวกอะไรให้มันเยอะจนเกินไปก็คือเอาแค่ว่า ทำให้กาวสองหน้ามัน ขาด จากกันนิดหน่อยขอบๆนะครับเพราะจะดู ความสามารถ นะครับของ ตัวดึงตัวนี้ นะครับตัวรัดรัดเครื่องได้แน่นไหมดึงดึงขึ้นได้เยอะไหมนะครับ ปรับเข้าไป นะครับ คือถ้าเราช่วยงัดมันเนี่ยมัน มันน่าจะออกนานแล้วแหละนะครับ แต่อันนี้เอาเป็นว่าผมจะไม่รีบ เพราะอะไรถึงไม่รีบเพราะว่าจะเซฟตัวเองด้วย นะครับ เซฟไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันพลาดมาเนี่ย ซัมซุงจอมันไม่ได้ถูกนะครับ ซัมซุงจอแบบ โคตรแพงนะครับ เดี๋ยวถ้ารีบไปเนี่ยถึงแม้ว่าเครื่องมือจะดี ดีแค่ไหนนะครับ มันก็พลาดได้ เลยอยากให้แบบ หลุดแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเราช่วยผลักมันเนี่ย คงจะออกแล้วแหละอันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะผมขอดูแป๊บหนึ่งมองไม่เห็นนะ ไอ้กาว เห็นน็อตแล้วนะครับ ก็คือกาวกาวสองหน้าออกแล้วนะครับ นะครับ ออกแล้วนะ ก็คือ มันรั่วแล้ว หัวน้ำยามันรั่วแล้ว อ่านะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงแป๊ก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 นะครับ อ่าเดี๋ยวเราขอปรับตัวตัวนี้ลงนิดนึง พอดูแล้วว่าแพรมันอยู่ด้านบนนะครับ เราขอเล่น ตัวล่างดีกว่านะครับพอ ตัวล่างยังไม่ออกนะครับ อ่าเสริมมันนิดนึง เน้นนะครับไม่รีบ นะครับพอจะ เซฟตัวเองนะครับ เพราะบางรุ่นเราไม่เคยแกะนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า ตรงไหน เป็นอะไร นะครับ ก็ช่วยเลาะมันได้นิดหน่อย ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ถ้า ออกแล้วนะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ ถ้าใช้เลาะเนี่ย หรือใช้ปิ๊กหรือใช้ไพ่ ฝืนมันเข้าไปเนี่ยมัน มันคงจะออกนาน นานแล้วแหละนะครับ แต่นี่ก็คือเหมือนที่บอกทุกคนนะครับ คลิปนี้จะไม่รีบ เพราะว่าถ้ามันออกแบบที่เราไม่ต้องฝืนนะครับ ความเสี่ยงมันจะน้อย นะครับ มันก็จะออกไปเรื่อยๆแต่ ถึงขั้นนี้นะครับผมว่า ก็ก็คือผ่านแล้วแหละ นะครับ เราอาจจะใส่น้ำยา ลงไปนิดนึง เพื่อให้ นะครับ มันออกง่ายมากนะครับด้วยวิธีการนี้นะครับแล้วก็ นั่งคิดแบบ หลายแบบนะครับ ก็คือแนวนี้มันจะ work สุดแล้ว บางครั้งเคยเคยคิดว่าจะทำเสาดึงข้างเดียวนะครับแต่การทำเสาดึงข้างเดียว เวลาเราดึงขึ้นมันเป็นไอ้ตรงปลายมันกด นะครับมันก็จะมีผลเสีย นะครับ ใช้เสาดึงสองตัว work สุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันจะอ้าออกไป แบบเราไม่ต้องฝืนนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เตรียมเครื่องมือไม่ได้เตรียมปิ๊กอะไรไว้ที่ นะครับ เดี๋ยวจะเอา ปุ่มโฮม มันก็เอายากนะครับ ไม่มีเครื่องมือเลยนะครับมีแต่อันนี้ตัวเดียว น่าจะได้เลยมั้ง นะครับ เออเพราะมันขึ้น เออนะครับข้างนี้ก็ออกแล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวลองปรับขึ้นไปลองดู ไม่รีบ ไม่รีบนะครับแต่เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแรงดึงนะครับ ผม ไอ้ปุ่มโฮม ไม่มี แหนบด้วย อ่า นะครับ เปิดเข้าไป คือเนี่ยออกแล้วนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเราเรา เราถอดเลยดีกว่า นะครับเพราะเพราะมันเพราะมันหลุดแล้วนะครับ อ่าถอดมานิดนึง อ่านะครับ ตรงนี้ยัง มีตาสองหน้าแน่นอยู่นิดนึง อ่า เราก็ใส่ไม่ได้นะครับ อย่าให้เยอะถึงแม้ว่ามันจะเป็น รุ่นที่ กันน้ำก็จริงนะครับ แต่ก็ เซฟไว้แหละดีสุดนะครับ อืม นะครับ ก็คือจะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะมาก เพราะหนึ่งจะไม่จะไม่เน้นแบบว่า งัด สอง อ่านะครับ ออกมาสวยเลยนะครับ โทษทีนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า เรียบร้อยแบบ สวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวสิ เดี๋ยวถ้าความ ความจำคลิป ไม่หมดซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูด้วยนะครับคือ เอ่อ จะให้ทุกคนได้ดูเลยว่า แกะออกมาแล้วมันใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เตรียมการนะครับ ก่อนที่จะแกะเครื่องรุ่นไหนนะครับ ดูคลิปการแกะที่ผมแนะนำไปนะครับว่าให้เปิดใน YouTube อะไรก็ได้นะครับ แล้วดูกาวสองหน้าในส่วนของการติดเนี่ยนะครับ มันติดส่วนไหนนะครับ เราก็ใช้น้ำยาเนี่ยให้มันเข้าถึงจุดนั้น เครื่องมันช่วยดึงอยู่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า เครื่องนี้มันบูตวนนะครับของทีมงานทำซอฟต์แวร์ไปแล้ว เดี๋ยวถ้าแบตหมดเดี๋ยวขอเราสายชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับเอาสายชาร์จแป๊บนึงคลิปจะยาวเกินไปไหมไม่รู้นะครับ สายชาร์จก็สั้นนะครับสายสายชาร์จมันสั้นนะครับ จะให้ดูว่า เออนะครับ ขึ้นรูปแบบแล้วนะครับ นี่คืออ่านะครับอ่ะเอาเป็นว่าเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเอ่อคุ้ม คุ้มมากนะครับในการลงทุนนะครับ ก็อยู่ที่ พันห้าร้อยบาท พันหกร้อย พร้อมส่งนะครับ อืม ก็